流水岩砕剣。
แล้วมาดูคลิปนี้ครับหลังจากที่เราลงของฟ้านะฮะหาของฟ้ามาใส่ให้ตัวละครของเราทำให้ทีมของเรามีการพัฒนาตอนนี้พลังอยู่ที่ 86,000 แล้วนะครับแล้วก็ได้ซูเปอร์อันดรอยดาร์กชายที่เกลือตอนนั้นเนี่ยมาเสริมทีมทำให้วัคซีนแมนโรมีความอึดมากยิ่งขึ้นครับในคลิปนี้ครับเราจะเอาคอจีนัสนี่แหละแล้วก็วัคซีนแมนไปฉีกเกงในคอเกียวโรสเกียวโรไปดูกันก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับพี่มีกลุ่มแชท Facebook นะครับถ้าอยากเข้ามาร่วมแจมกับพี่ครับร่วมเล่นเกมกับพี่ไปด้วยกันแล้วก็แชทไปด้วยกันเนี่ย add Facebook คนนี้มาได้นั่นแหละพี่พิมพ์ชื่อ Facebook CHERKKW ทักเฟซเข้ามาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มของกีกี้ขอเลื่อนหาหน่อยคอเกียวโรสเกียวโรอยู่ไหนอะเมื่อวานตบเราหรือนี่ไงเจอแล้วครับอยากได้ทัด2อย่างนั้นสินะวันนี้ต้องโดนวัคซีนแมนของกีกี้ฉีกเกงในไปก่อนนะครับตัวละครเขาใช้ตามนี้เลยมีเกียวโรสเกียวโรเป็นคอและก็มีฟูบุกิ SSR นั่นหมายความว่าเราจะได้รู้เลยครับว่าวัคซีนแมนกับฟูบุกิ SSR ใครเจ๋งกว่ากันไปเริ่มดวลเลยฮะพลังเขาอยู่ที่แสนกว่านะกีกี้น้อยกว่าทั้ง 20,000 นะครับเปิดเกมมามูเวงไรเดอร์เร็วกว่าครับ boost damage ความไวมาที่วัคซีนแมนขอฉีกเกงใน6เป้าหมายโดนไปฉีกกระจุยวิ่นขาดวิ่นเลยโอ้โห แถวหลังนอนหมดเลยฮะ แล้วก็โดนพายุฟูบุกิมาแต่เราไม่ตายนะเพราะว่ามีลด damage จากซูเปอร์อันดรอยดักชายครับถ้างั้นวัคซีนแมนเนี่ยติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่ตายจากเกโรเกโรฟินิกแมนตื่นขึ้นมาขอหงลูกไฟเข้าที่หน้า3ตัวอุ้ยติดไฟแลบไปเลยครับซูเปอร์อันดรอยดักชายแล้วก็โดนตีธรรมดามา ใช้จรวดอันดรอยสวนเข้ามาโอ้โหฟินิกหัวมงโลกนอนไปอีกทีนึงครับเข้าสู่ turn ที่2มาแล้วครับฉีกเกงใน3เป้าหมาย โดนระเบิดไปไม่ตายครับเกโรเกโรเนี่ยเป็นคอที่ทำให้เลือดฮิวมานะแต่ฮิวแค่2 turn แรก อ่ะนี่วัคซีนแมนเราติดไม่ย่อท้อไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับวัคซีนแมนเนี่ยมันจะมีไม่ย่อท้อ2ครั้งถ้ามันได้ ulti นะเมื่อกี้ครั้งหนึ่งไปแล้วเรายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าจะจบเขาได้ไหมหงลูกไฟใส่เข้าที่หน้าครับโอ้โหลดเลือดเข้าไปก่อนจากนั้นชกไปธรรมดาที่ซูเปอร์อันดรอยดักชายและดักชายก็ต่อยมาใส่ที่ฟีนิกซ์เข้าสู่ turn ที่3ครับ turn ที่3ขอฉีกเกงในอีกทีนึงฉีก3เป้าหมายแล้วก็ระเบิดไปครับโอ้ฟูบุกิไม่ตายด้วยฟูบุกิขอพายุคลั่งคืนมากีกี้ยังติดไม่ย่อท้ออยู่ครับน่าจะไม่ย่อท้อครั้งสุดท้ายแล้วแต่โดนเกียวโรเกียวโร 5,000 damage ยังยืนอยู่ได้ฟินิกแมนบอกว่าตีธรรมดาโอ้ฟูบุกินอนฟูบุกินอนเรียบร้อย turn ที่4ฉีกเกงในเกียวโรเกียวโรโดนเรียบร้อยครับ จัดให้ครับโอ้โหคอจีนัทก็สามารถชนะคอเกียวโรเกียวโรที่มีฟุบุกิได้นะ แหมเมื่อวานนี่มาตีเราครับคนนี้ในแชทโลกนะฮะไหนขอไปดูก่อนดูพลังแป๊บหนึ่งพลังเราอ่ะ 86,000 ใช่ไหมดูพลังของเขาครับคนที่อยากได้ฟุบุกิเนี่ยพลังอยู่ที่ 116,000 มากกว่าเรา 30,000 นะครับ ย้ำอีกครั้งว่ามากกว่าเรา 30,000 ครับพลังอ่ะแล้วก็เป็นคอเกียวโรเกียวโรเรายังสามารถฉีกเกงในเขาได้ครับโดนฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุที่ชนะต้องบอกมาเลยว่า เป็นเพราะการมาของเจ้าตัวนี้ครับซูเปอร์อันดรอยดาร์กชายที่ใครหลายคนบอกว่ามันเกลือเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิด ID ของเรามันไม่มีตัวแบกมันเป็นแค่ตัวบางๆเป็นแค่ตัวที่ไม่มี damage พอดาร์กชายเข้ามาในทีมอ่ะมันยิ่งไร้ค่าไปใหญ่เลย <laughs> เพราะว่าในทีมเราก็ยิ่งไม่มี damage ไปใหญ่นะครับแต่ทางกลับกันถ้าในทีมเรามีตัว damage อยู่แล้วอย่างวัคซีนแมนเนี่ย มันก็จะทำให้วัคซีนแมนอึดขึ้นครับเพราะว่า passive มันเนี่ยจะทำให้ลด damage ulti ที่โดน 40% นั่นหมายความว่าจากเดิมที่วัคซีนแมนจะโดน ulti ของฟุบุกิทีเดียวตาย มันก็กลายเป็นไม่ตายครับเมื่อมันไม่ตายใน turn แรกก็จะทำให้มันสามารถยื้อได้หลาย turn เนี่ย นะเพราะตัววัคซีนแมนก็มีไม่ย่อท้อ2ครั้งนะยื้อได้หลาย turn ครับจากความอึดที่ได้เพิ่มเข้ามาเลยทำให้เราสามารถชนะฟุบุกิ SSR ได้ที่ใครบอกว่าโหดเหลือเกินครับแต่เราก็ตบได้ไม่ต้องใช้คอที่หิวเลือดด้วยกลับกันเลยถ้าทีมเขามีคอที่ไม่หิวเลือด อย่างเกียวโรสเกียวโรฟุบุกิจบไปนานแล้วล่วงไปนานแล้วส่วนคอจีนัทครับก็ข้อสำคัญก็คือเพิ่มลูกไฟเท่านั้นแหละ นะเพิ่มลูกไฟแต่ส่วนเรียกลูกน้องมาร่างโคลนมาเนี่ยไม่จำเป็นเลยเพราะว่าโดน skill หมู่เคลียร์เละหมดครับมันไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็ฟินิกแมนเนี่ย เราเล่นเป็นตัว damage รองดูของฟินิกแมนที่ใส่ครับเน้นเรื่องของโจมตีเลือดนี่กีกี้ไม่เอาเลยนะคือเอามันมาเพื่อที่ตายอ่ะนึกออกไหมฟินิกแมนพอโดนตีตายและถึง turn มันมามันฟื้นแล้วมันก็หงลูกไฟเลยนั่นหมายความว่าเราอัด damage ได้เต็มที่เลยครับมันก็เลยได้ตัวเป็น damage รองต่อจากวัคซีนแมนฉีกเกงในเมื่อสักครู่นี้เลยเป็นทำให้เราสามารถจบเขาลงได้นะครับทีมประมาณนี้ครับสู้สนุกฮะคือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีความโดดเด่นแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ไม่มีตัวไหนกระจอกไม่มีตัวไหนเก่งเกินไปนะครับอย่างพูลิพิซันเนอร์ที่ใครบอกว่าอยู่ใน ID ใครแล้วเกลือเนี่ยมันสามารถ ulti แล้วก็ลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้แต่ก็นั่นหมายความว่าเราต้องไวกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเราช้ากว่า ulti พูลิซันเนอร์ที่ใช้ไปมันแทบไม่มีความหมายเลยนะก็แล้วแต่ตัวนะครับส่วนราชาเทลึกแน่นอนเป็นสายสะท้อนสายกัดกร่อนอะไรพวกนี้มักจะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่เสริม damage นะครับในการสะท้อนแล้วก็เพิ่มลูกไฟถ้าเกิดเราติดทนทาน ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ ส่วนพี่ก็ใช้ประมาณนี้แหละ และเดี๋ยวรอครับว่าได้เจ้าโซนิกมาเนี่ย เราน่าจะเอาโซนิกเนี่ยเป็นสายทิมอีกตัวหนึ่งแทนไอ้เจ้านี้ละ ตัวนกเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวรับตีนแทนละนะครับ เราจะเอาตัวนี้ใส่เป็นเลือดแล้วก็รับตีนอยู่แถวหลังรับตีนโซนิก แล้วก็ตัว damage อีกตัวเนี่ยเป็นโซนิกแทนนะครับคอยช่วยเหลือวัคซีนแมนครับในการฉีกเกงใน ฉีกได้ทุกคนในเซิร์ฟ แต่ขอดันพลัง ขอวางแผนในการต่อสู้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ มาให้ดูว่าเราไม่ได้เกลือนะ นี่ของฟ้าก็พอได้ลงไป 1,000 กระป๋องม่วงนะได้ของฟ้ามาประมาณนี้นะฮะกับเลเวลเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ของความไวได้น้อยมากนะได้ 2 ชิ้น ได้จากมูเมงเนี่ยอันนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยมาอยู่ที่วัคซีนแมนอีกอันหนึ่งน้อยมาก แต่ก็ถือว่าพอสู้ได้ นะครับ ไปแถมกันอีกหน่อยไหม อันดับ top ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เจอคนนี้หน่อยแล้วกัน วง username นะ มีคนชื่อวง username นะฮะ เกือบหล่อ อันดับ 9 เกือบหล่อเนี่ย มีเป็นคอไม่รู้ว่าคอบาคุซันหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีฟูบุกิ แล้วก็มีกาโร่ด้วย ลองสู้ดูครับ พลังมากกว่าคนเมื่อกี้อีกนะ คนเมื่อกี้เนี่ย 119,000 ป่ะครับ แต่คนนี้ 130,000นะครับ ลองดูพลังเรา 80,000 จะเป็นยังไง ย้ำว่าพลังเรา 80,000 นะครับ อันนี้ 130,000 นะฮะ เปิดด้วยนี่ครับมูเมงไรเดอร์ ความไวเป็นของพระเจ้าครับ สิ่งที่เราทำให้เราได้เปรียบก็คือความไวด้วยนี่แหละทำให้วัคซีนเราออกก่อนแล้วติดไม่ย่อท้อโอ้โหฉีกเกงในครึ่งหลอดระเบิดไปครับอุ้ยเด็กล่วง แล้วก็พายุคลั่งของฟูบุกิเขาครับ เกือบหล่อเป็นไง เห็นไหมเลือดวัคซีนอะ เลือดวัคซีนเราลดไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับ เพราะว่าซูเปอร์แอนดรอยดักชายเนี่ยช่วยลด damage ด้วย นี่คือข้อดี มันทำให้วัคซีนไม่ติดไม่ย่อท้อบ่อยเกินไป นี้ตายแล้ว วัคซีนตายก็ไม่ย่อท้อขึ้นมา นี่คือข้อดีครับ ไม่ย่อท้อครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็นี่ครับผงลูกไฟเสริม damage ไป เราใส่ damage pure ๆ ไม่มีเลือดโดนไปครับโอ้แรงเหมือนกันนะ แล้วก็ซูเปอร์แอนดรอยนักชายต่อยธรรมดา เข้าสู่ turn ที่ 2 ทีนี้เราไม่มีมูเมง boost damage ละ แต่วัคซีนแมนของเรายังมีไม่ย่อท้ออยู่อีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่ะต่อให้ตายเลยปั๊บตายไหม ตายนะวัคซีนแมนตายแต่ว่ามีไม่ย่อท้อครั้งหนึ่งน่าจะหมดแล้วแหละแล้วก็ขอฉีกเกงในไปเลยแล้วก็ระเบิดหน่อยเรียบร้อยครับชนะ นี่ฮะ โอ้โห มันช่างกลมกล่อมครับฉีกเกงในกับการป้องกัน damage ของซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายครับ มันทำให้เราไม่ตายนั่นไงทุกคน เนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นทีมใคร ที่บอกว่าตัวเองอ่ะดวงไม่ดีดวงแย่ลองหาวิธีดูวิธีต่อสู้นะครับแต่ละทีมนะมีเสน่ห์ของมันและการที่เราพลิกแพลงหาตัวละครมา combo กัน เขาเรียกว่าอะไรโยกตัวบ้างใส่ของหาวิธีชนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันทำให้เกมนี้สนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่สำหรับตัวบั๊กเนี่ยอย่าไปสู้เขาเลยนะปล่อยไว้นะอาจารย์ X ที่1ที่2ที่3เนี่ย ปล่อยไว้เราไม่ต้องสู้กับเขา นะเราเป็นสายฟรีเติมศูนย์ที่สู้กับคนพลัง มากกว่าเราได้สัก 50,000 ก็ดีใจแล้วนะครับสายฟรีเติมศูนย์นะครับนี่ครับอยู่กับวิธีการพลิกแพลงการเล่นสนุกดีเหมือนกันแบบนี้นะก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับตบเกียวโรในคลิปนี้นะครับจับฉีกเกงใน <laughs> บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับและอย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มแชทก็ทักมาเชอ KKW CHER KKW ครับดึงเข้ากลุ่มแชทวันพันแมน The Strongest บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ